ทุกคนอยากจะบอกว่าเครื่องยนต์ V4 ของ Ducati ทุกรุ่น คุณไม่ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเอง ถามว่าเพราะอะไร
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
อยากบอกว่าผมได้รถมาหลายคันไม่ใช่คันนี้นะ คันนี้เข้าศูนย์ตรงตลอดนะครับ มาที่ศูนย์สิ่งที่เจอคือคล้ายกันหมดเลยคือ น้ำมันเครื่องถ่ายออกมานี่ล้นระบบจนไม่รู้จะล้นยังไง โชคดีที่ขี่ชิลแล้วมันไม่พังนะครับ ถ้าเราไปขี่หนักกว่านี้ฝืนมากกว่านี้ หรือไปลงสนาม มีสิทธิ์เครื่องแตกหรือเครื่องพังได้เลย เพราะน้ำมันเครื่องมันเกิน สิ่งหนึ่งเลยที่เครื่องนี้พิเศษมากนั่นคืออะไร ข้างในแนวคิดมันคือเครื่องยนต์ที่อยู่ในรถแข่ง MotoGP เลย ทางเดินน้ำมันการกั้นห้องเครื่องยนต์กับข้อเหวี่ยงที่แบบชัดเจนเลย จะไม่มีน้ำมันเครื่องเข้าไปตีกับข้อเหวี่ยง ลองนึกภาพนะครับ โดยปกติน้ำมันเครื่องเนี่ยข้อเหวี่ยงอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมน้ำมันเครื่องอ่ะมันจะตีอยู่กับข้อเหวี่ยงในรถเกือบทุกรุ่นนะครับ แต่เครื่องยนต์บล็อกเนี่ยเขาจะแยกห้องกันชัดเจนเลยว่าน้ำมันเครื่องอยู่ก้นแข้งเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ข้อเหวี่ยงจะแยกกัน ข้อเหวี่ยงจะไม่ตีกับน้ำมันเครื่องเลยเพื่ออะไรเพื่อลดภาระโหลดละหนึ่งสองคือเพื่อให้น้ำมันเครื่องมันไม่เกิดฟองนะครับจังหวะที่ข้อเหวี่ยงตีฟองมันจะเกิดได้ ซึ่งตัวนี้เครื่องยนต์บล็อกนี้คือเขาเป็นเครื่องยนต์แนวคิดเดียวกับรถแข่ง ดังนั้นคือถ้าเราถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเติมกลับไปผิดวิธี สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะล้นขึ้นมาแล้วถึงข้อเหวี่ยง ความเสียหายมันจะลามมาหลายระดับนะครับ เครื่องยนต์บล็อกเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปอบรม ที่เป็น specialist ที่โรงงาน Ducati นะครับเขาจะเปิดให้เราดูเลยว่าเอ้ย layout มันเป็นอย่างนี้ให้เราเห็นภาพมันเป็นไง วิธีการถ่ายวิธีการเติมมันไม่ใช่มาถึงนะ เราลูกค้าขับมาร้อนๆนะ จอดรอ 15 นาที 20 นาที แล้วถ่ายแล้วก็เติมแล้วก็ดูตาแมวให้ได้ระดับแค่เนี้ยถ้าเราดูแค่เนี้ยบอกได้เลยว่าเติมยังไงก็ล้นเกินแน่นอน แล้วก็ผิดพลาดแน่นอน มันมีวิธีการทำหลายอย่างที่มันต้องรู้ และต้องไปอบรมเราถึงจะเข้าใจนะครับ ไม่ว่าวิธีการถ่ายรวมถึงวิธีการเติม รวมถึงวิธีการเช็คนะครับ มันจะมีขั้นตอนและมีวิธีที่มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์หรือเครื่องยนต์ปกติทั่วไปในโลกเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเลยคือเนี่ยจะเป็นหนึ่งรุ่นเลยที่ถ้าเอารถมา service ที่ DucatiBangKhae คุณจะต้องจอดทิ้งเท่านั้น ไม่ต้องเสียเวลารอเลย เพราะใช้เวลาเป็นวันแน่นอนนะครับ มันไม่ใช่ว่า 2-3 ชั่วโมงเสร็จไม่ใช่ ยังไงก็ต้องทิ้งไว้ เฉพาะเครื่องนี้บล็อกเดียว L Twin ปกติรอได้นะครับ คือน้ำมันเครื่องค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันไม่ได้แพงอะไรเป็นนัยยะ การที่คุณเปลี่ยนเอง หรืออาจจะถูกโดยการไม่เปลี่ยนไส้กรองนะครับ หรือใช้ไส้กรองเทียบเอาอะไรก็ว่าไปกับอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าจะเบอร์น้ำมันเครื่องรวมถึงไส้กรองน้ำมันเครื่อง ไส้กรองเนี่ยสำคัญมากต้องใช้ของแท้ศูนย์เท่านั้นโดยปกติกรองน้ำมันเครื่องทั่วไป มันอาจจะมีหน้าที่ในการกรองเศษข้างในภายในเครื่องยนต์นะครับ แต่ไส้กรองของ Ducati มันคือการควบคุมแรงดันน้ำมันเครื่องด้วย ถ้าคุณไปใช้ตัวเทียบที่มันหน้าตาเหมือนกันแนวคิดคือแค่กรองอย่างเดียว แต่แรงดันเท่าไหร่ไม่รู้ดูในประวัติของ Ducati ทั่วโลกมันเสียมาหลายคันแล้วนะครับกับการใช้ไส้กรองเทียบประหยัดไปแค่หลักไม่กี่ร้อยบาทน้ำมันเครื่องอีกจุดหนึ่งคือเขาบอกเลยเบอร์หลังต้องเป็น 50 เท่านั้น ไปคิดเองใช้ 40 อยากให้มันใสไปคิดเองอยากใช้ 60 เพราะอากาศเมืองไทยมันร้อน บอกได้เลยว่าถ้าคุณขี่ชิลมันไม่พัง แต่ถ้าคุณมือตึงพังแน่นอน